ครับผมน้องคนหาผึ้งครับ วันนี้ครับ พาน้องมาเอาครับผม ต้นสมพงครับกลางดวงเห็นไว้แต่ว่านี่นะครับผม นี่มาพานเด็ก ครับผม พานครับ ครั้งที่สองการร่วมงานกันนะครับผม หลังแรกก็ไปค่ายทหารครับ นี่หลังที่สองครับผม ต้นสูงครับต้นสมพงกลางดงครับนี่ นี่ครับ ตีถ้อยขึ้นนะครับ ไปครับไปพาไปดูผึ่งกันเลยครับ ดูผึ่งกันเลยครับ พาไปดูผึ่งครับ นั่นก็ถือว่าใหญ่พอสมควรนะครับผม อยู่ในป่ามันครับ อยู่ต้นสูงครับผม มีแต่ลามนะครับ ไม่ให้ดูแต่ลามครับ ให้ดูผึ้งครับผม เห็นไหมครับ นี่ครับผึ้งครับ อยู่โล่งๆเลยครับผม ต้นสมพงครับ แต่น้ำอยู่ตรงคอนี่นะครับ เอาไปซูมไปดูแต่ลามครับ เนี่ยผมตรงคอดำๆเนี่ยครับมีแต่แตนลามเลยเลยครับ แต่เพิ่งอยู่นี่ครับงามนี่นี่ครับ อยู่ตรงนี้ครับ นี่ครับ แตนลามครับ ต้องพาตรงแตนลามตรงนี้ไปก่อนนะครับผมนี่ตรงคอมันนี่ครับ ทั้งปีทั้งแม่เยอะเลยนะครับ นี่แตนลามครับ ครับ ดูพานเดตีถอยครับผม นี่ครับนั่นตีถอยครับ ไปดูตอนแรกแตกไหมครับนี่ครับ มันจะมีแค่ครับตรงนี้ก็มีครับ อย่างใหญ่ครับ นี่ครับ แต่ลามครับ อยู่ตรงคอเลยครับผม เห็น เห็นไหมครับ แต่ลามเหมือนกันเลยครับผม โอ้ ผ่าตรงแต่ลามไปก่อนครับ ตีถอยแล้วครับ แต่งตัวขึ้นไปเลยครับผม ทางงานก็มีแล้วครับรังหนึ่งครับเอาออกแล้วครับหนึ่งรังแตนลามครับ มุ่นงามครับ <laughs> รังนะครับ <laughs> ต้องคออีกเยอะเลยครับ ต้องผ่าดงแตนลามไปก่อนครับผมแม่แตกครับ
มาคอยมาเตียนมากิน
นะครับผม เห็นไหมครับแม่แตกปุ่มบุ่มเลยครับผม แตนลามครับ ครับผม ผ่านขึ้นไปแล้วครับ ตีถ้อยครับผม ตีห้าลูกแล้วครับ ต้องบวกควันไปก่อนครับ ครับผมเห็นไหมครับบินไฟร่มบ่มเลยนะครับแตนลาม เห็นไหมครับพี่น้อง ครับผมผ่าดังตั้งใหญ่เลยครับ กลางต้นเลยครับผม โอ้โหจอดแห่งแตนนะครับ บนหัว กลุ่มใหญ่เลยนะ
ผมได้ผมไม่เสีย
<laughs> กลุ่มใหญ่เลย
แล้วมาอยู่ไงก็จุกลึงเลยเนาะ
เออ แต่มันจะอยู่ในอยู่ก่อนพึ่งอ่ะ แต่ลามยังไงก็ต้องอยู่ก่อนพึ่งอยู่แล้ว ดูครับ เนี่ยบินปุ๊บปุ๊บปุ๊บเลยครับ เดี๋ยวน้องมีชุดป้องกันอีก นะครับผม นี่ครับผมข้างหน้านี่ครับ รังใหญ่ครับ ต้องกวดทิ้งครับ ดูครับผม
วะปู้เลยพี่
เออดูแม่ครับ ดูครับทุดๆ
ร่างไม่มีลูกฟ้าม เป็นแม่เยอะ
ดูครับ นะครับผ่าตรงแตนน้ำไปได้แล้วครับตอนนี้ ครึ่งต้นนะครับผม เห็นแม่ครับเนาะ เฮ้ยผมเห็นดูครับ นี่ครับผม ไม่ใช่แม่พึ่งนะครับผม แม่แตนลามครับ <laughs> ชุดชุดป้องกันดีครับผม ดูครับดูตอมครับไม่ใช่ตอมธรรมดาครับ ต่อยพ่อมครับผม ดูครับเห็นแม่ไหมครับผม ครับไม่ใช่แม่พึ่งนะครับผมนะ แตนลามครับ ยังเหลืออีกครับผมตรงคอนะครับอีกหลายรังเลยครับนี่ครับดำๆนี่แม่นหมดนะครับผมนี่ เลาะงามนี่ครับใช่ครับนี่กิ่งยื่นมานี่นี่ครับนี่นี่ นี่ครับนี่แตนล่ามครับ แต่เพิ่งอยู่กิ่งบนหัวนี่ครับ นี่ครับผม เพิ่งอยู่บังนี่ครับนี่ ครับผมเห็นรังผึ้งไหมครับ ผมที่ถอยผ่าดงแตนล่ามไปก่อนครับผม นะครับผมผมซูมให้ดูครับ ตอมเนี่ยไม่ใช่แม่ผึ้งนะครับผม <laughs> พี่แต่แม่แตนล่ามครับ ไปนะครับ ดูครับ เดี๋ยวลามลงมากวนนะครับ กวนข้างบนพอลงกวนข้างล่างครับ ดู ข้างบนนะครับ ครับผม ถึงคอแล้วครับ ถึงของคอแตนลามเลยครับผม เห็นไหมครับ ใกล้ถึงรังผึ้งแล้วครับ ผมจะได้ออกไปด้านข้างๆครับที่ซูมให้ดูครับ ครับผม นี่ต้นที่สองของพานได้แล้วครับที่มาขึ้นกับผมครับผม ครับผม ถอยสิบกว่าลูกแล้วครับผม เกือบยี่สิบแล้วครับ ร้อยสิบเจ็ดลูกสิบแปดลูก ครับผม ครับผม กำลัง ดกกระแตนลามอยู่ครับตอนนี้ ดูครับผม อันนี้ขึ้นถึงคอแล้วครับ ถึงรังผึ้งแล้วครับ ครับผมเดี๋ยวผมหามุมถ่ายดูรังผึ้งครับสวยๆครับผม โอเคครับถึงว่าน้ำปิดตาสวยครับผม รังถอดกลางครับ เห็นไหมครับผม โอ้ครับผม เห็นรังผึ้งไหมครับ ตัวไม่ดูแล้วครับผม น้ำดีครับผม ถึงจับนานเลยครับ นะครับผม เอาผมเดี๋ยวผม หาลายถ่ายดูลองหนึ่งครับ นี่ครับผมรังถอดกลางครับผม แสดงว่าหัวหน้ามันดีอยู่ครับผม นี่ครับผม แต่ก็ได้ชายขอบหน่อยนึงนะครับ เห็นไหมครับผม
ครับหลังหนึ่งครับมากาน้องครับ น้ำปิดตาสวยเลยครับ น้ำสวยเลย
ครับเราหัวหน้าปิดตาสวยครับผม
หลังท้ายครับ
นู่นครับผม
น้ำสวยอยู่ครับ
ครับผม ดูหัวหน้าครับ
น้ำลองน้ำ
แม่ผึ้งครับ ครับผมคนร้อนครับผมลูกแม่ผึ้งครับ มาแล้วครับ นี่ครับผมนี่ครับผม ครับผม ความดุของผึ้งครับ ผมไปข้างล่างแล้วครับ ผึ้งไม่กลัวควันครับ ดูครับผม ผึ้งจะไม่กลัวครับ เป็นอย่างเดียวครับผม ดูครับผม บนหัวผมครับ ผมมีควันนะครับเนี่ย มีควันอยู่ทำไหนครับผม ดูครับ ดูครับผม ม้วนปาดเรียบร้อยแล้วครับ ไปรอรับนะครับผม เดี๋ยวมาสรุปข้างล่างกันเลยครับผม เชียงดูครับ ดูครับผม ไปครับผมจะรอดูข้างล่างเลยครับ ฝาเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ออกมาจากรังผึ้งนะครับนี่ให้ดูผึ้งนะครับผม นี่ครับผม ล้างได้หน่อยนะครับผมนี่ครับผม เดี๋ยวน้ำก็ได้ครับจะรูกลัวๆครับผม ครับผมเดี๋ยวหาถุงใส่ซ่อนครับ นี่ครับผมเก็บสองรูแล้วครับผม ล้างครับ ครับผมผ่านลงมาแล้วครับ ครับผม เอาครับผมเดี๋ยวให้ดูภาพลงนะครับผม นะครับ โอ้ลงมาไวครับ ขอแป๊บเดียวครับ นะครับผมครึ่งตัวนะครับ ไปครับผมเดี๋ยวจัดของ ใส่ตะกร้ารอพานเลยครับ ครับผมชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามด้วยครับผมหน่องคนหาผึ้งครับ ครับผมลงมาแล้วครับ
ดับครบเดียว
ไปดับไปดับ ครับผม ลงแป๊บเดียวครับตอนขึ้นนานๆครับ ถือว่า ได้ล้างได้น้ำครับผม นั่งก็ได้ท้ายขอบครับ